ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งสองสาม
กระแสของการถ่ายรูปนิยมมากๆ แล้วก็มากขึ้นมากขึ้น โดยยังไม่มีจุดสิ้นสุด เราก็จับจุดตรงนี้มาเริ่มทำเราอยากจะสร้างความสุขให้กับลูกค้า โดยการจัดสถานที่ให้ดูสมจริงที่สุดและสวยที่สุด งบประมาณก็เฉียดล้านนะฮะ ได้รับ feedback ดีมากๆ เต็มตั้งแต่เปิดร้านเลย ต้องเช่าที่จอดรถเพิ่ม แล้วก็ลูกค้ามีการเตรียมตัวดีมาก ขนชุดกันมาแบบเต็มที่ ก็คือพอถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเลย
สวัสดีค่ะทุกคน เห็นบรรยากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ จอยไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่าจอยอยู่แถวเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานี่เองค่ะ ที่นี่คือร้าน B-Story Garden and Restaurant ค่ะ บรรยากาศด้านในร้านจะเป็นยังไง เข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปเร็วเจ้ามา วู้
สวัสดีครับ ผมสรรพชัยเสริมสิริธรรมนะครับ เป็นเจ้าของร้าน B-Story Garden ครับ
แนวคิดในการทำร้านตามเทศกาลต่างๆเริ่มมาจากอะไรคะ
ครับ เป็นความชอบส่วนตัวตั้งแต่เราเริ่มทำร้านแล้ว ผมอยากจะให้คนมาถ่ายรูปมารีวิว ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้า ปีก่อน กระแสของการถ่ายรูปเรียกว่านิยมมากๆ
ค่ะใช่
แล้วก็มากขึ้นมากขึ้น โดยยังไม่มีจุดสิ้นสุด เราก็จับจุดตรงนี้มาเริ่มทำ จริงๆ เราก็ทำมาหลายธีมแล้วนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ฮาโลวีนแล้วก็มาเป็น autumn แต่ธีมที่ภาคภูมิใจของร้านก็เป็นคริสต์มาส แต่ละธีมเนี่ยมันก็มีการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร ทุกปีเนี่ยเราจะทำการบ้านหนักมาก ในปีที่เราเดินทางได้เราถึงกับบินไปดู prop ที่ต่างประเทศแล้วก็นำเข้ามาเอง งบประมาณก็เฉียดล้านนะฮะ ซึ่งกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะฮะ ทุกปีเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น ช่วงที่ผ่านมาเต็มตั้งแต่เปิดร้านเลย ขนาดที่ว่าต้องเช่าที่จอดรถเพิ่มต้องจ้างพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วย แล้วก็ลูกค้ามีการเตรียมตัวดีมาก ขนชุดกันมาแบบเต็มที่ มีตากล้องส่วนตัว แล้วก็มีคนช่วยหอบชุดมาเปลี่ยน
ค่ะ
พอถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเลย ต้องยอมรับว่าร้านคาเฟ่สวยๆ เกิดขึ้นทุกวันมันก็เป็นงานหนักแล้วก็ความยากของเราที่จะต้องคงคุณภาพแล้วก็ความนิยมไว้ให้ได้ เราต้องสร้างความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นออกมา แล้วก็คุณภาพเพื่อให้เกิดความประทับใจแล้วก็มาเยี่ยมเราบ่อยๆ ไม่ใช่ว่าได้รูปแล้วก็จากไป เราอยากจะสร้างบรรยากาศแล้วก็สร้างความสุขให้กับลูกค้า โดยการจัดสถานที่ให้มันดูสมจริงแล้วก็สวยที่สุด
นอกจากร้านสวยแล้วอาหารที่นี่ก็อร่อยด้วย
มีทั้งอาหารไทยนะครับอาหารยุโรปเบเกอรี่
ค่ะ
แล้วก็เครื่องดื่ม signature ของทางร้านเป็นบานอฟฟี่ ตอนนี้ขายดีมาตลอด
ค่ะ
เพราะว่าเรากวนคาราเมลเอง กล้วยเราก็ไปเลือกจากสวนที่ไว้ใจได้ ส่วนผสมของวิปข้างบนก็มีแมคคาเดเมีย กินแล้วมี texture ที่ดีนะฮะรองลงมาก็เป็นเค้กมะพร้าวอ่อน จะเสิร์ฟคู่กับซอสทำจากมะพร้าวอ่อนกำลังดี มะพร้าวก็เอามาจากอัมพวา
แล้ว เมนูสุดน่ารักแก้วนี้
อันนี้เป็น B Forest ก็มีความน่ารักจากตัวน้องหมีที่ทำเป็น ทรี ดี เนี่ยฮะเมนูถัดไปเป็นปลากระพงเขียวหวาน ก็เป็นปลากระพงทอดทั้งตัวเลยนะครับ ทานคู่กับขนมจีน สปาเกตตี้ต้มยำ แล้วก็ใช้กุ้งแม่น้ำจากอยุธยา รสชาติก็จะไม่เลี่ยน ฝาก B-Story Garden ไว้นะครับ อยู่ที่ประดิษฐ์มนูธรรม ยี่สิบสาม หลังจากคริสต์มาสปีนี้แล้ว ที่ร้านก็จะเนรมิตร้านให้เป็นบรรยากาศที่โรแมนติกสำหรับวาเลนไทน์ติดตามธีมใหม่ๆของทางร้านได้ที่ Facebook Page B-Story Garden Cafe and Restaurant ครับ